เพื่อนๆกำลังสงสัยอยู่ไหมครับว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายตอนท้องว่าง หรือว่าก่อนที่เราจะกินอาหารเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นการเดินเร็วในตอนเช้า การเล่น cardio ทั่วไป และการเล่นเวทเทรนนิ่งมันเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือเปล่า มันช่วยเราลดน้ำหนักและลดไขมันได้เร็วขึ้นจริงไหม หรือว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิด และที่สำคัญมันมีโทษอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น พอผู้หญิงออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่างมาเรื่อยๆ ร่างกายเราจะเกิดความเครียด และสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือเปล่า เป็นต้น วันนี้นะครับผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำว่าการออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง จริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับร่างกายผู้หญิงหรือเปล่า มันช่วยให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นจริงไหม มีข้อเสียอะไรบ้าง และจะมีคำแนะนำดีๆ มาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ อย่างที่เพื่อนๆเคยได้ยินมาตลอดนะครับว่าการออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง เช่นการเล่น cardio การวิ่ง หรือการเล่นเวทเทรนนิ่งอาจจะช่วยให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากกว่า แต่สำหรับเพื่อนๆบางคน พอไม่กินอะไรเข้าไป ก็อาจจะไม่มีแรงวิ่ง หน้ามืดเพราะหิว และบางคนยังบอกว่าให้ระวังกล้ามเนื้อหายด้วย เพราะว่าร่างกายจะไม่มีสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนที่จะไปยับยั้งการสลายกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานทดแทน ดังนั้นคำถามก็คือ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายทุกครั้ง เราควรกินอะไรเข้าไปก่อน หรืออดอาหารไปดีกว่า และการออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง มันดีกว่ายังไง และแบบไหนเหมาะกับเรามากกว่า ประเด็นแรกก็คือการออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่างนะครับ หรือว่าระหว่าง fasting จะเรียกว่า fasted workout เช่น fasted cardio หรือการเล่น cardio ที่เราจะวิ่งในตอนเช้าก่อนที่จะกินอาหารมื้อแรกเข้าไป และเพื่อนๆที่กินอาหารตามสูตร intermittent fasting นะครับ ที่ส่วนใหญ่จะกินอาหารมื้อแรกเข้าไป หลังจากที่ตื่นนอนประมาณ 3-5 ชั่วโมง ซึ่งการออกกำลังกายก่อนที่จะกินอาหารมื้อแรกก็อาจจะเหมาะกว่า ดังนั้นนะครับ เรามาตอบคำถามทีละข้อกันดีกว่าว่า การออกกำลังกายตอนท้องว่าง มันดีหรือว่าไม่ดียังไงหนึ่งก็คือการเล่น cardio ตอนเช้าตอนท้องว่าง จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้จริงไหม แน่นอนครับว่าการออกไปวิ่งในตอนเช้า หรือการเดินเร็วก่อนที่จะกินอาหารมื้อแรกเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้นทันที ทีนี้การที่ร่างกายเราไม่มีพลังงานแคลอรี่จากอาหารที่เราเพิ่งกินเข้าไป ก็จะเป็นการบังคับให้ร่างกายเราหันไปใช้ 2 แหล่งพลังงานสำรองของร่างกาย นั่นก็คือ 1 ไกลโคเจน ที่เก็บไว้ที่ตับและมวลกล้ามเนื้อ และไกลโคเจนนะครับจะมาจากอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก และ 2 ก็คือไขมันในร่างกายเราที่เราต้องการกระตุ้นการเผาผลาญให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ต่อมานะครับถึงตอนนี้ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่าการที่ร่างกายเราไม่ได้รับพลังงานจากอาหารเป็นเวลา 8-12 ชั่วโมง แล้วเรามาออกกำลังกายเลย ก็อาจจะช่วยเราลดไขมันได้มากขึ้นถึง 20% แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ก็มีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่แย้งเหมือนกันว่า การออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นคำแนะนำจากผมก็คือ 1 ถ้าเราต้องการลดน้ำหนักและลดไขมันจริงๆนะครับ เราอาจจะเล่น cardio ตอนเช้าตอนท้องว่าง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มน้ำหนัก หรือเราอาจจะเป็นคนผอมแห้งกล้ามเนื้อน้อย เราอาจจะต้องมาดูปริมาณพลังงานแคลอรี่ใน 1 วันให้ดี กินโปรตีนให้ถึง และบางทีนะครับ การกินอาหารเข้าไปก่อนประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย ก็อาจจะช่วยให้เรามีแรงในการออกกำลังกาย หรือว่ามีสมรรถนะในการออกกำลังกายที่ดีขึ้น ทีนี้ไม่ว่าเราจะกินก่อนออกหรือว่าออกก่อนกินอาหารนะครับ เราจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอทุกวัน เพราะว่าร่างกายเรานะครับ จะได้เอากรดอะมิโนจากโปรตีนไปใช้เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ หรือลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อระหว่างการลดไขมันนั่นเอง และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือการกระตุ้นให้ร่างกายใช้ไขมันและคาร์โบไฮเดรตไปใช้เป็นพลังงานมากกว่าที่จะดึงกล้ามเนื้อหรือว่ากรดอะมิโนมาใช้เป็นพลังงานระหว่างที่เราออกกำลังกายนั่นเองครับ 2 การเล่น cardio ตอนเช้าตอนท้องว่าง จะทำให้เราแรงตกจริงไหม คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะแรงดีมากถ้าไม่กินอะไรก่อนออกกำลังกาย และรู้สึกดีทันทีหลังออกกำลังกายเสร็จด้วย แต่ในทางตรงกันข้าม เพื่อนๆบางคนอาจจะแรงตกหงุดหงิดและอาจจะเป็นลมได้ ดังนั้นคำแนะนำทั่วไปก็คือ ถ้าการออกกำลังกายของเราต้องใช้เวลานาน ใช้แรงเยอะ หรือมีความเข้มข้นสูง เราก็ควรกินอาหารเข้าไปก่อนออกกำลังกายดีกว่า นั่นเป็นเพราะว่าน้ำตาลกลูโคสนะครับที่ได้จากอาหารจะถูกเปลี่ยนไปใช้เป็นพลังงานเพื่อใช้ในการออกกำลังกายได้เร็วกว่า เราก็จะมีแรงออกกำลังกายนานกว่า และก็ดีกว่านั่นเอง ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราฝืนออกกำลังกายหนักๆ และก็นานๆตอนท้องว่าง เราก็อาจจะแรงตกเหนื่อยมากกว่าปกติ และร่างกายฟื้นตัวได้ช้าเป็นต้นครับ 3 ก็คือการออกกำลังกายตอนท้องว่าง จะทำให้มีปัญหากับกระเพาะอาหารหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ การกินข้าวแล้วไปออกกำลังกายเลย โดยที่อาหารยังไม่ย่อย อาจจะทำให้เราอาเจียนไม่สบายท้อง และแรงตกได้ โดยเฉพาะถ้าอาหารที่เรากินมีเส้นใยอาหารและไขมันสูงๆ เพราะสารอาหาร 2 ชนิดนี้นะครับ จะใช้เวลาในการย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนานที่สุด ดังนั้นถ้าเรากินอาหารเข้าไปก่อนออกกำลังกาย เราควรเผื่อเวลาไว้ด้วยอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายย่อยอาหารเกือบหมดก่อน ต่อมานะครับ โดยทั่วไปเราจะสามารถออกกำลังกายตอนท้องว่างได้เลย โดยไม่ต้องห่วงว่าจะมีผลกับกระเพาะอาหารหรือว่าสุขภาพโดยรวม แต่ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเรามีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับอาการบ้านหมุน อาการเวียนหัว หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือด เราอาจจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่างดีกว่า ท้ายสุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรืออยากจะออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่างจริงๆ นี่คือ 6 คำแนะนำดีๆ ที่เราควรเริ่มทำครับ 1 ก็คือเราจะต้องมีการเตรียมอาหารไว้เพื่อกินหลังออกกำลังกายด้วย และถ้าเป็นไปได้นะครับ อาหารมื้อนี้ควรเป็นอาหารมื้อใหญ่ที่มีสารอาหารหลักครบทุกชนิด นั่นก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และไขมันดี 2. เราควรกินอาหารเข้าไปหลังออกกำลังกายเสร็จภายใน 1-2 ชั่วโมงดีกว่า และถ้านานสุดนะครับ ก็ไม่ควรปล่อยให้นานกว่า 4 ชั่วโมง 3. ระยะเวลาในการออกกำลังกายที่แนะนำควรอยู่ระหว่าง 60 นาที ถ้าเราไม่กินอะไรก่อนออกกำลังกายหรือว่าออกกำลังกายตอนท้องว่าง 4 รูปแบบการออกกำลังกายก็ไม่ควรหนักเกินไป หรือมีความเข้มข้นที่เหมาะสมด้วย 5. เราควรเตรียมน้ำไว้ใกล้ตัว และดื่มน้ำให้เพียงพอ และ 6 นะครับ เราจะต้องท่องไว้เสมอว่าการลดน้ำหนักและการลดไขมันที่ได้ผลดี จะขึ้นอยู่กับปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่ร่างกายเราได้รับใน 1 วัน ไม่ใช่เวลาออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าการออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง จะมีส่วนช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้จริง ดังนั้นถ้าการเดินเร็วการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่าการวิ่งในตอนเช้า เข้ากับร่างกายเป้าหมาย และตารางเวลาของเรา เราก็สามารถทำตามได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีผลข้างเคียงอะไร แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ในระยะยาวโดยเฉพาะหลังจากที่เราออกกำลังกายมาได้ประมาณ 3-6 เดือน เราจะต้องเริ่มสังเกตร่างกายเราให้ดี และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าพฤติกรรมการกินอาหารการใช้ชีวิตของเรา รวมไปถึงการนอนหลับและการจัดการกับความเครียด ก็จะมีผลต่อการลดน้ำหนักและการลดไขมันของเราเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เวลากินอาหารหรือว่าเวลาออกกำลังกายครับ ตอนนี้เพื่อนๆกินอาหารก่อนออกกำลังกายหรือว่าออกกำลังกายก่อนกินอาหารครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการไดเอทและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ